แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดหนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกไปเลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยนะครับแล้วก็มี mindset แบบคนส่วนใหญ่คุณลดนิดนึง แล้วก็อย่าเหวี่ยงเก่งนะครับและสิ่งที่จะช่วยคุณให้คุณคุ้มครองอย่างมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่จุดที่2แล้วนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยาก มีชีวิตที่ปังขึ้นและดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยครับแล้วก็รู้จักปล่อยปลาหน้าเขียงนิดนึงแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีหน่อยครับแล้วสิ่งที่จะช่วยคุณปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ที่3นะครับสิ่งที่จะการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักทำตัวให้ต้องรู้จักที่จะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์นิดนึงครับแล้วก็รอบคอบหน่อยแล้วก็วางจิตให้ balance นิดนึงนะครับ แล้วสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ยังกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญนี้แชร์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามเช่นจะกดติดตามช่องจะสักนิดนึงกันนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จี๊บพิธีกรมอร์นิ่ง สวัสดีครับ